ถือว่าคักอยู่ได้ 6 งวดพลาดงวดหนึ่งนี่
ว้ย แต่พ่อก็ยังย่านเจ้าของเถอะ
ย่านที่หยังพ่อ
ย่านตัวเป็นหยังคือมาให้แม่นครับปานนั้น
6 งวดพลาด1 งวด
แม่น
ล่างหรือบน
บน
กลับด้วยไหมครับพ่อ
บ่กลับ
ไม่ต้องกลับเลย
เดินอย่างเดียว
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เหมือนกันเด้อ
บนอย่างเดียว
ทุกคน ครับครับ
คักเลยพ่อบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวแต่
งวดที่แล้วตัวไหนครับพ่อ
มันห่วย09แล้ว
โอ้
บ่ได้กลับ
09ไม่ได้กลับ
บ่ได้กลับ
คือสูตรของพ่อนี่คือบนไม่ต้องกลับเลย
บนบ่ต้องกลับ มัน
ลงทุนไปเอาไก่ด้วยนะ
แปด
สูตรเนี่ย
เลขก็นี่8คู่หนึ่งเนาะ
ครับ
มันก็มีอีหยังแน่บ่จำบ่ได้ไหม
ในคลิปก่อนนะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อให้มา4 คู่ ใช่ไหมคลิปก่อน
คลิป
4 ตัว4 คู่เนาะ
งวดก้อนน่ะบอกเอางวดก้อนบอก
ใช่ไหม ฮะ
ที่มันออก 09เออที่มันออก09นะ
8 คู่ใช่ไหม อ๋องวดก่อน
งวดก่อน
ครับ
มันมีศูนย์อะไรมั่งก็ไม่รู้
ครับอ๋อแต่ไม่เป็นไรครับพ่อแต่ว่า 09นี่คือเข้าอยู่มีอยู่
เออ มี เต็ม
ครับแต่คลิปก่อนนี่คือที่พ่อให้ต่องวดมาคือมี4 หาง4 คู่ใช่ไหม
งานใช่แล้ว
ครับผม ก่อนจะไปรับชมสูตรนะพ่อเนาะ ได้ข่าวว่าฝันดีนะ
ฝันดี
ฝันยังไงครับพ่อครับ
ฝันดีดิฝันมันจะได้ ฝันมันจะเข่าเป็นตะหมาน อีหลี
เป็นยังไงพ่อ
ฝันว่ามีแต่เขาเอาของมาให้จนหล่นเมื่อหล่นเนี่ยว่า คันคือความฝันคือสุดเทือนนั่นบ่พลาด คิดว่าเด้
ครับผม
คือความฝันนี่บ่พลาด
โอ้โห
เข้าสิเข้าอีกบ่จักดอก พ่อก็ ถามพ่อว่า มั่นใจบ่มั่นใจ มั่นใจแล้วจักเปอร์เซ็นต์นั่น เปอร์เซ็นต์พ่อบ่ได้ให้แต่ว่าพ่อให้ความมั่นใจ
ครับ
ทุกงวดพ่อสิเอาจังซี่ตลอด <laughs> คำว่ามันจักเปอร์เซ็นต์บ่มีคำว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามั่นใจหลายบ่มั่นใจหลาย
ครับ บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว บ่ได้กลับซ้ำ
ฝันว่ามีคนเอาของเอาอะไรมาให้ ของกินของอยากของใช้นี่แหละครับพ่อ
อู้หลายอย่างอู้จนเอาบ่หวาดบ่ไหวไหม
จนเอาบหวาดบ่ไหว
ครับ
จังไดก็ถืออีกงวดนี้
ถูกที่
<laughs>
งวดนี้ยังไงก็ถูก
แม่นบ่ โอ้ยคักแล้วพ่อเนาะ
ว่าคักๆล่ะว่า
แสดงว่า
จักสิออกตัวใดล่ะภายในสิให้ไปนี่
ครับ
แต่ว่า สิออกตัวใดยังบ่ทันฮู้
ครับ
แต่ว่า มั่นใจนั่นมัน แต่ว่าไอ้ถามว่าเปอร์เซ็นต์ไหนปานใดบ่มีเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเปอร์เซ็นต์
แต่มั่นใจ
มั่นใจ
เอา
นี่หลายกว่าเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน
ครับ
<laughs> เอาอีหลีมั่นใจมันหลายกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> มั่นใจหลายกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อเนาะ
แม่นเปอร์เซ็นต์นี่เท่านั้นเท่านี้บ่กล้าดอก แต่ว่ามั่นใจนี่หลายกว่าเปอร์เซ็นต์
ส่วนมากของคุณพ่อนี่จะเป็นบนเนาะพ่อเนาะ
บน บ่ได้กลับซ้ำแหม
อ๋อนี่ผมชอบตรงนี้แหละพ่อ ที่ว่าไม่ต้องกลับเนี่ยนะ
เออ
โอ้ถูกใจเลยพ่อ
นั่นแหละบ่ต้องกลับนั่นแหละ
อืม
จักสิกลับเฮ็ดหยังให้ไปแล้วก็ได้
แม่นบ่พ่อ
มันหลายอย่าง
สูตรที่เราไปเรียนมาเขาก็สูตรนี้เลยไม่ต้องกลับอย่างนี้เลย
บ่ต้องกลับ ตรงๆ
แต่ว่าสามตัวไม่มีใช่ไหมพ่อ มีแต่สองตัว
มันเข้าเลขฝันอยู่ใหญ่เลขฝันอยู่นี่ เลขฝันมันก็ฝันมาตรงกับเลขไอ้สูตรนี่ล่ะ
เออ เอาพ่อยังไม่เล่าฝัน ฝันแบบไหนพ่อ
ฝันว่าเขาเอาของมาให้เดี๋ยว
ครับ
เขามากระซิบอยู่หัวนั่นอยากถือเลขเขาว่าอยากถือเลขกัน อยากให้เขาถือว่าเลขกันห้อยคำว่าอยากให้ถือสิออกเฮ็ดหยังคลิป
เออ
ก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเขาถือตัวก็เลยว่า
ครับ
บ้านเพิ่นก็เลยว่ามันสิยากหยังเอาไปสิเอาหลายบ่เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
เอาก็บ่หลายล่ะก็แปดคู่นั่นล่ะก็เลยว่า เอามันหน่อยโพดแล้ววะ
เออ
เอาไปสามตัวโลดแล้ววะ
ครับโอ้
<laughs> ปานนั้นได้ยิน
ใครมากระซิบบอกพ่อ
กามีผู้เฒ่ามา
ผู้เฒ่า
เนี่ยคนแก่คนเฒ่าคนเฒ่าแล้วมีอายุ
ครับ
มีหลายกว่าพออยู่หรอกคนโอ้ยคันมาจะย่านแม่นผู้นั้นอยู่หรอก
อืม ครับ
<laughs> ย่านแม่นผู้ให้สูตรมาอยู่
โอ้ คือครูบาอาจารย์ที่ให้สูตรพ่อมา
แม่นย่านแม่น
จะให้สามตัว
ให้มาสามตัวแล้ว
ตัวไหนล่ะพ่อ
ฮะ
ตัวไหนครับ
541
541
เออ มันก็ตรงกับสูตรพอกัน41อะลงท้าย
มากระซิบใส่หูเลยเหรอพ่อ
มาบอกเลยล่ะว่าเอาสามตัวบ่
ครับ
ได้ก็ดีก็ว่าจังซี่สิว่าจังได
โอ้ก็ดีแล้วเนาะบอกสามตัวขนาดนั้นไม่มีปริศนาเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ 541ตัวแต่ว่า
ว้าว 541เลยป้าขนลุกเลยนี่ผมขนลุกเลย
ไปหมุนเอาเด้อในหันก็มันว่า541ก็หมุนในหันแหละ
ครับ
เออ มันบ่เรียนไปตรงกับเลขสูตรพอไหนบ่41น่ะ
โอ้
เลขบ่ได้กลับนั่น41
ทั้ง4554ทั้ง41เลยเหรอพ่อ
นั่นแหละมันอยู่นำกันเบิดอโลดเอา
ตรงสูตรพ่อเลย
แม่นตรงเป๊ะเลย
ครับ
นี่ฝันนี่บ่ได้พอสิบ่เป็นคนว่าโอ้ย เป็นคนมักเว้าจังซั่นจังซี่ จับเรื่องบ่จริงมาเว้านั่น
ครับ
บ่มีคำว่าสิจับ
ถ้าไม่ฝันก็คือไม่บอก
แม่นถ้าเรื่องบ่จริงพอสิบ่เว้า
ครับผม
คันเรื่องจริงพอคือเว้า
ครับ
ไผเฮ็ดผิดก็ไปตามผิดไผเฮ็ดถูกไปตามถูก
อืม
พอเป็นคนตรงๆบ่เป็นคนอ้อมค้อมมันไกลค่ารถค่าน้ำมันก็บ่มีเด้คือเขาว่า
ครับ
<laughs> อ้อมค้อม
<laughs> 541เหรอพ่อมากระซิบบอก
บอกเลยล่ะ541แล้วว่ะ
ภูมิ
บ่ภูมิน่ะปู่คักเลยล่ะ
ปู่ที่เขาให้สูตรเรา
ปู่ เพิ่นไอ้ให้สูตรมานี่เอิ้นเพิ่นปู่เทวดานี่ล่ะ
เพิ่นเป็นพระเหรอครับแต่ก่อน
เพิ่นเป็นพระได้กี่เป็นพระได้ก่อนนี่บาดมันสิปานนี่มันเรามรณภาพเลยล่ะคันบ่มรณภาพมันสิเข้าป่าไปเป็น150 160ปีแล้วบ่
ครับ โอ
ปานนั้นแล้ว
้
คนสิอยู่ได้ปานนั้นติคน
มาบอกหางเดียวเลยนะพ่อเนาะ541
แม่น มันก็ไปเข้าก็ตรงเลขไอ้นี่ 41
ครับ
บาดนี้เลข 4554 มัน 45 45 น่ะพ่อก็ให้ไปนำ มันก็มีได้ 45 อยู่หั่น
มีพ่อ มี 4554 ก็มี
มันรวมอยู่ด้วยกันแหม
ครับ
เออ ให้พิจารณาเบิ่งเด้อ อันนี้เป็นเลข 541 เป็นความฝันเด้
ครับ เป็นความฝันนะพ่อเนาะ
แม่น มันแค่มันมาเข้ากันซื่อ
มันมาตรงกับสูตรพ่อ
อันนี้พ่อก็สิเปิดเผยอันนี้ บ่ฮักพิงแล้ว เอาเปิดเผยให้รู้นำกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ เออ ก็ดี
รู้พร้อมกันเลยนะพ่อเนาะ
ไว้ก็คนเฮาก็อยากได้เนาะ
แม่น
คันบ่อยากได้สิแสวงหาอีหยัง
ใช่อยู่ครับพ่อ
เออ ก็ต้องแสวงหาตั๊ว
แต่สูตรอีพ่อนี่แม่นเนี่ยนี่
โอ้ย สาธุ อยากให้แม่นดีๆ อยากให้ถืก
อยากให้ถืกบ่พ่อ
อยากให้ถืก
เห็นงวดที่แล้ว 09
ออกเต็มๆ เลยแล้ว
เต็มๆ เลย
เอ้เลยแล้ว
ว้า
เอ้เลยแล้ว
ล่างอย่างเดียว เอ้ย บนอย่างเดียว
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 เป็นพ่อบ่ได้ซื้อ พ่อก็เฮ้คือกันเลย
เออ
มันออกมานั่น เออ
ดีใจกับเขา
ดีใจเด้
ครับ
เพราะว่ามันก็ได้ซอยบางเบาไอ้นี้ ซอยให้เขามีเงินมีหยังซื้อกินซื้อยา
แม่นอยู่ครับ
นี่นะ มันก็เดี๋ยวพ่อก็เลยว่า โอ้ย ได้เฮ็ดส่วนบุญส่วนกุศลหน่อยก็
ก็ได้บุญ
เอ้ เนาะ ออกมา 09 309
309
ให้วิ่ง ให้วิ่งยังก่อไว้ งวดที่แล้วมันมีวิ่ง 3 มีบ่มา วิ่ง 3 ก็มีเลยเนาะ
ครับ
3 กับ 9
3 กับ 9 แม่นบ่
3 กับ 0
เออ 3 กับ 0 งวดที่แล้วน่ะ เห็นบ่
ครับ
มันไปเข้า 309 เลย เห็นบ่
309 เลยนะพ่อเนาะ
แม่น นี่ก็เพิ่นก็มากระซิบบอกนี่ว่า มาบ่กระซิบบอก ยังมาบอกนี่แหละ
ครับ
แล้วว่าอยากได้หลายก็ 54 541 แล้วว่าจั่งซี้
541 เออ โอ้
แต่ว่า
มีไม่หลายหาง
ให้ไปพิจารณาเอา
ครับ
เออ เพราะว่า 45 พ่อก็มีเด้อย่างนั้น
มีครับพ่อ
เออ 41 พ่อก็มี
ครับ
นั่นล่ะ มันก็บ่ได้หนี มันก็เข้ามาในสูตรคือเก่า
ครับ
เออ อันนี้เลข 541 เลขพ่อฝัน
ครับผม
ฝันมาเพิ่นมาบอก บ่ได้บ่ว่าอันนี้เลย คันเรื่องบ่จริงพ่อบ่เว้า
ครับ
พ่อบ่ได้ปั้นน้ำเป็นโต พ่อบ่ได้เป็นเด็กเลี้ยงแกะ เออ สิ่งใดมันดีพ่อเฮ็ด สิ่งใดมันบ่ดีพ่อบ่เฮ็ด ให้เอฟซีไปพิจารณาเอา
ครับผม
คันมันบ่ พ่อก็มั่นใจในเลขพ่ออยู่ดอก แต่ว่าถามให้เปอร์เซ็นต์บ่น่ะ บ่มีการเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าคันมันเคยผิดงวดหนึ่งอะ 88 แม่นบ่
ครับ
ปีหนึ่งมันสิหลุดอยู่สองงวด แต่ว่านี่มันเฮ็ดมันหลุด เพิ่งหลุดงวดหนึ่งก็มาเฮ็ดเคล็ด เฮ็ดเคล็ดก็มาเข้า 09 นี่
ปีหนึ่งหลุดแค่สองงวดใช่ไหมครับพ่อ
สองงวด
ครับ
ปีหนึ่งเสีย 12 เดือน
แต่ว่าที่ฝันล่าสุดนี่ฝันหลายวันแล้วเหรอครับพ่อ หรือว่าฝันเมื่อคืน
ว้าย ฝันเมื่อคืนนี่แล้ว
เมื่อคืนนี่ล่าสุดเลย
แม่น
ก็คือปู่ที่เขาให้สูตรพ่อนะมากระซิบบอกเลย
แม่น อยากได้แล้วก็ย่างมา แต่ว่าเราว่าอยากได้หลายก็ 541 ตัวเราว่า
โอ้
สิว่าจังได๋
หางเดียวเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ย โอ้ย มันไปเข้าอยู่นำกันเบิดนั่นแหม
เออ
เออ มันเข้าอยู่นำกันเบิด
ครับ
นั่นแหล้ว ให้พิจารณาเอา
ครับ
คันมันบ่ออกมาก็อย่าเพิ่งว่าพ่อเด้อ
มันเป็นสูตรนะพ่อ มันเป็นแนวทาง
เออ เลขความฝันน่ะมัน 541
ครับ ไปตัดเอา แต่มันก็อยู่ในสูตร
บ่มีไผฮู้ดอกว่าสิออกหยังนั่น
แม่นพ่อ ผมก็ไม่รู้
พ่อก็บ่ฮู้ว่าสิออกหยัง
ถ้าผมรู้ ผม โอ้ย ผมนำเต็มที่แล้วพ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
แล้วต่างคนต่างบ่ฮู้ก็ยังว่า
แม่น เราก็วิเคราะห์แนวทางนะครับพ่อ
แคปหน้าจอไว้เด้อ ครับ แคปหน้าจอไว้นี่ นั่นก็แคปหน้าจอไว้คือกัน
เดี๋ยวพ่อนิ่งๆ หน่อยนะครับพ่อ เดี๋ยวกล้องจะซูมหานะครับพ่อ
ซูมหาเด้อ
นี่นะครับ
เลขหลายโตทั้งลุ่มนั่น เบอร์โทรเด้อ
โอ้ เอา
ว่าสิว่าตีเป็นเลข
หาคุณพ่อได้นะครับ
เออ
เป็นเพียงแค่แนวทางนะพ่อ เป็นความฝันแล้วก็เป็นสูตรนะครับ เอาใช้วิจารณญาณในการรับชม มันไม่มีใครรู้นะพ่อเนาะว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะพ่อเนาะ
โอ้ย พ่อยังบ่ฮู้เนาะ
เอาครับผม ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ช่องปลอมเยอะๆ นะครับ ให้พิจารณาดูนะฮะ ขอขอบคุณพ่อสวัสดิ์นะครับผม ครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการ